เราก็มาเริ่มทริปด้วยการขึ้นรถตู้หน้ามอไป เอ็ม อาร์ ที หลักสองกันนะคะ ดูจากความสั่นของกล้องนะคะ ก็คือเหมือนอยู่บนเครื่องเล่น roller coaster อะไร feel นั้นเลยไปถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วเราก็ต่อไปที่สถานีบางไผ่ จากนั้นก็ต่อวิน สิบห้า บาทเข้าไปที่คลองบางหลวงกันนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงคลองบางหลวงแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงเราหรือเปล่า แต่ว่าก็บรรยากาศดีมาก มีฝนตกปรอยๆนะคะ ก็วันนี้เรามากิน ก๋วยจั๊บนะคะ กับผัดไทยกุ้งสด คืออากาศร้อนแต่ว่าก็ก็มีฝนปรอยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ นี่นะคะทุกคนก๋วยจั๊บก็มาแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นผัดไทยกุ้งสดกับก๋วยจั๊บนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคนข้างหลัง แล้วก็จะมีเรือผ่านมานะคะ มีอะไรจะพูดไหมคะ ไม่มี ไปให้ให้อาหารปลา
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาแวะกันที่บ้านพึ่งศิลป์นะคะ ที่นี่เขาตกแต่งน่ารักมากทุกคน
ค่ะ
เขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราทำหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ก็มีถาดมีกระถาง
แล้ว
รวมถึงมีเฟรมผ้าใบให้ paint แล้วก็มีการร้อยลูกปัดนะคะ แต่ที่พวกเราเลือกทำก็คือการตกแต่งเคส AirPods ด้วยวิปครีมปลอมนะคะทุกคน แล้วเขาก็มีเป็นเคสโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกลูกปัดนะคะ แล้วก็เลือกสีวิปครีม อันนี้ที่เราไปทำนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ เรามานั่งทำข้างนอกนะคะ ก็บรรยากาศดีมากทุกคนมีเรือแบบแล่นผ่านไปผ่านมานะคะ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องหาจังหวะที่แบบที่ว่างตอนเราไปก็คือต้องนั่งเบียดกับคนข้างๆอะทุกคน
คือ
แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีนะ อันนี้ระหว่างทำนะคะ เราก็เห็นคุณลุงมาจอดขายไอติมนะคะ แล้วก็เลยแวะไปซื้อสักหน่อยถ้วยละยี่สิบบาทนะคะ ทุกคนเราว่ามันก็อร่อยดีนะคะหวานหวานแล้วก็มันๆดีมันก็อร่อยดี ขากลับนะคะ ระหว่างรอพี่วินก็แวะมาไหว้พระนะคะ เป็นวัดที่อยู่ตรงข้ามกับตลาดเลยทุกคน
ค่ะเราก็เสร็จจากคลองบางหลวงแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ อ่าสนามชัยต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรเดี๋ยวคิดอีกทีนะคะ
ก็พามาแบบว่าเที่ยวให้ครบทุกที่เลยนะคะ ที่นางอยากมา ฝากกระเป๋ากันนะทุกคน ไอโชว์ดิโชว์ดิ นี่นะคะแล้วก็มีเรดิโอด้วยนะทุกคน มารอบที่แล้วไม่ได้ฟังมารอบนี้ฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยค่ะ อันนี้เก๋มากทุกคนเขาจะมีจานเปล่าใช่ไหมให้เราแบบว่าหยิบไปวางตรงที่แบบที่เขากำหนดไว้อะแล้วมันก็จะมีแบบว่าวัตถุดิบสำหรับอาหารชนิดนี้อะไรเงี้ยคือเก๋อะชอบ แล้วก็เดินจนมาถึงข้างล่างนะคะ ก็จะมีพวก gift shop หรือว่า souvenir นะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อได้ทุกคนมันน่ารักไปหมดเลยอะ แล้วเราก็วาร์ปกันมาที่วัดโพนะคะ ทุกคนสวยมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เป็นแบบกรุ๊ปทัวร์อะไรเงี้ยเยอะมากจริง
ตอนนี้เราก็มานั่งพักนะคะทุกคนก็คือเราเดินแบบปวดขามากเดินมันเหนื่อยมากนะคะ นี่ก็คือวิวเรา มีวิวข้างหน้านะคะ สวยมาก เราจะไปวัดอรุณกันนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เราก็มาที่ท่าเตียนนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเรือข้ามฟาก ห้า บาทไปวัดอรุณนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ ก็มาถึงวัดอรุณแล้วทุกคน คนทั้งโลกอยู่ที่นี่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ คนมหาศาลมากนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือกลับกัน เพราะว่าเรายังมีอีกหลายอีเวนต์นะคะ ให้ไปต่อ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ถนนพระอาทิตย์กันนะคะทุกคน
จากนั้นเราก็เรียกตุกตุกจากแอป Move Me หรือว่า Move Me อะไรนี่แหละทุกคนไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าไปที่ถนนพระอาทิตย์กันนะคะ ระหว่างทางก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ไปด้วยตามประสาตัวแม่โซเชียลมีเดียนะคะ
อ่าเราก็ได้มาแล้วนะคะไอติม อ่ะกินให้ดูหน่อย ไหนคะดู อันนี้เราสั่งเป็น rich coconut กับส้มยูสุนะคะ แล้วก็ add young coconut มาด้วยนะคะ เป็นยำมะพร้าว ร้านดังมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นยังไง อ่าเรามาชิมกัน ส้มยูสุสดชื่นมากทุกคน ไหนลองดู coconut milk เลย เราสั่ง rich coconut หรือว่า coconut บ้านแพ้ว
Coconut บ้านแพ้วค่ะ
อ่า coconut บ้านแพ้ว อร่อย
นี่ค่ะแล้วเราก็จะเห็นเป็นส้มเล็กๆด้วยค่ะ อร่อยมากทุกคนต้องมาลองที่
เป็น homemade เนาะ ที่ Coconut Culture นะคะ
Coconut Culture
Coconut Culture ทุกคนท่าพระอาทิตย์ถนนพระอาทิตย์นะคะ
ส้มยูสุสดชื่นมากทุกคน combo กับมะพร้าวก็คืออร่อยลงตัวเลย คือถ้าเราจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นสกู๊ปละ
เลย
เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าถ้วยละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เออเราจำไม่ได้แต่ก็ประมาณนี้นะคะราคาขากลับเราก็นั่งวินกลับ ห้าสิบ บาทนะคะ ไปที่ เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่จะไปสถานีต่อไปค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราคิดว่าเราไปพันทิปไม่ทันนะคะ จาก plan แล้วเราก็เลยมาแวะที่ดองกี้กันนะคะทุกคน
ไปเดินดูแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคนแล้วเราก็เลยขึ้น บี ที เอส กลับนะคะ พอมาถึงที่มอนะคะ ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้เรามาถึงที่มอแล้วนะคะ ก็เหนื่อยมากทุกวันนี้แล้วก็มีเรื่องเรื่องราวดีๆนะคะ ก็คือ ผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณคนนี้นะคะ เขาทำ AirPods ตก กลางทางนะคะ ซึ่งเราก็กำลังจะกลับไปหานะคะ คือ นี่นะคะ ประมาณสิบกิโลเมตรจากที่มอนะคะ ก็ โอเคเดี๋ยวลองไปหาดูนะคะ
สรุปนะคะ ไปวนหา สี่ห้ารอบก็คือไม่เจอนะคะ เพราะว่ามีพี่พลเมืองดีเก็บไว้ให้ พี่เขาใจดีมากนะคะ มาส่งถึงที่เลย แล้วเราก็ได้ขอบคุณแล้วก็ตอบแทนพี่เขาไปแล้วนะคะ
เป็นยังไงคะ เดินว ทั้งสยามดิสคัฟเวอรี่ทั้งสยามเซ็นเตอร์แล้วก็ยังไม่ถึงเรายังไม่ไปสยามพารากอนเนาะคือเดินวนหาอะไรกินอ่ะทุกคน
อืม
เรามีเกี๊ยวซ่านะคะ น้ำฝรั่งแล้วก็น้ำพันช์แล้วก็ อันนี้อะไรคะเมนูอะไรคะ
เรเมนจ้ะ
แค่นี้ค่ะอ่าเมนูชื่อเลเมงจังนะคะแค่นี้
มีแฮมมีหมู มีกุ้งแล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นซึ่งแตงกวาญี่ปุ่นกรุบมากค่ะ
อ๋อ เห็นว่าเป็นแบบว่าเมนูที่ชื่นชอบเป็น favorite ใช่ไหม ทำไมถึงชอบอะคะ
ก็ชอบอะค่ะ
อ๋อโอเค นี่นะคะ กินเรียบร้อยแล้วภายในพริบตาเดียว ดอกบัวล่ะอยากกินดอกบัวไม่ไหว ไหนดอกบัวดิเดี๋ยวเอานม
แล้วเราก็เดินวาร์ปกันมาที่หอศิลป์นะคะ ทุกคนก็เป็นที่ที่คุณนายจ๋าอยากมานะคะ
อันนี้เราซื้อแพ็กเกจมาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใช้ได้สามห้อง ก็เดี๋ยว อุ้ย ไม่ให้ดูอ่ะ ออกไปหนึ่งอัน น่ารักมากทุกคน
ยังไม่ทันได้เดินดูงานศิลป์นะคะ พวกเราก็แวะมาที่สตูดิโอถ่ายรูปกันก่อน อันนี้เขาก็จะเป็นสตูดิโอชื่อว่า Andy and Fine นะคะ ถ้าเป็นใน ไอ จี ก็จะเป็น Andy and Fine underscore bkk เขาก็จะมีห้องให้เลือกหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แต่พวกเราเนี่ยเลือกแพ็กเกจสามชุดสามห้องไว้นะคะ ก็เขาเนี่ยมี prop ให้พร้อมเลยทุกคน
ก็เลยแบบใส่
ไหน โอ้โห มีความเซเว่นนะคะ
คือเหมือนแม่บ้านคนหนึ่งคือไม่รู้เหมือนกันเห็นเสื้อสีเขียวก็เลยแบบเอามา match กับชุดซึ่งมันไม่รู้มันเข้ากันหรือเปล่าแต่ให้มันมีอะไรไง
อ๋อ แล้วมันมีอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไร
นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วรูปเรา อันนี้เป็นแบบสติกเกอร์นะคะ แล้วก็
ต้องประกอบ
อันนี้รูปเดี่ยว
ปรับได้ คือน่ารักมากคุณพี่
เสร็จแล้วเราก็เดินไปดูงานศิลป์กันรอบๆนะคะ เขามีจัดแสดงงานไว้หลายประเภทมากๆเลยนะทุกคน ก็จะมีภาพแบบน่ารักน่ารักหรือว่าภาพที่แบบว่าสื่อความหมายอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะสะท้อนความคิดแง่คิดอะไรต่างๆนะคะ ให้เราไปแบบว่าพิจารณาวิเคราะห์กัน ใครที่ยังไม่เคยมาคือแนะนำมากๆ สนุกจริงๆทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะวาร์ปไปที่คาเฟ่ที่เราไปดูรีวิวมาแล้วนะคะ เราอยากกินชามากๆ ที่กิมโบชา หรือกิมโบชาอะไรนี่แหละ วันที่เรามานะคะ คนเยอะมาก ทุกคนคือเยอะแบบเยอะสุดๆอะไม่มีที่นั่งจนต้องมานั่งหน้าเคาน์เตอร์นะคะ แต่ก็บรรยากาศดี เขาก็จะมีสติกเกอร์ติดไว้แล้วก็เขียนชื่อเราไว้ที่แก้วด้วยนะคะ
ค่ะ
น่ารักมาก
ชาที่มันชาที่มันไม่ได้หวานมาก เป็นโซบะ
สำหรับเรานะคะก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ถ้าเทียบกับราคานะคะ แก้วละ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแหละทุกคน แต่ว่ามันก็อร่อยดีนะ ต่อไปเราก็วาร์ปไปที่พันทิปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการช้อปปิ้งแหละทุกคนก็คือแบบอยากจะไปช็อปเสื้อผ้าเยอะมากๆ เพราะว่าไปรอบที่แล้วอะได้ของมาเยอะมากๆเป็นกระสอบเลยอะก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เราก็อยากเก็บไว้เป็น memory เป็นความทรงจำนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเราจะพาไปที่ไหนนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอนเมืองนะคะทุกคนก็เดี๋ยว มาส่ง นางจะกลับนะคะ say hi กล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะจะกลับแล้วค่ะ
Don't forget like นะคะ
อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยค่ะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ไปหน่อยที่มา